สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่พีกกกอกนะคะ เช้านี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านลุงนะคะ เราก็เตรียมพร้อมจะไปทำบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ดูเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะแอนสวัสดีค่ะ นี่นะคะ <laughs> อยู่มาเมื่อคืนนี้ นี่
โอ้โห FC นี่ไงคนที่เราคิดถึง
อะไรลูกอ่ะนั่งกินเลย
โอ้โหมินน้อยมินน้อย
นั่งกินตรงนั้นแหละลูกเดี๋ยวหมามันแย่ง
นี่ค่ะ โอ้สวัสดีจ้าลูกสวัสดีน้องพลอย
นั่งกินเลย
เป็นไงบ้าง โอ้โห เมื่อคืน สาวลำวงก็ดึงหนึ่งหนึ่งก็ดึงหนึ่งหนึ่งเลยโอ้สวัสดีไหน ลืมป้าแอนยัง
ยังเหรอแม่
เอาแล้วพี่น้อง สายหน้าเลย เออแอนเป็นน้อยทำไมลืมป้าแอนล่ะ FC ดู
โอ้
FC ดูดิ
นอนไหนกันเมื่อคืนนี้
ฮะ
นอนไหนกันคะ
นอนตรงนี้ค่ะนอนกับนิกกี้
อ๋อ
กับมงคล
โอ้
แอนก็นอนกับมงคลกับใครนะชื่ออะไรนะน้องใหม่ตัวหนึ่ง
มะเขือ
มะเขือ ส่วนเสือก็นอนกับนิกกี้
โอ
จ้ะเขานอนปลายขา
้
เสือเร็วใครมา
นั่งตรงนั้นแหละลูกนั่งตรงนั้นแหละ
ถือดีๆนะระวังมันหกนะคะ
เดี๋ยว
นี่พี่พลอยกินพริก
โอ้โห
เผ็ดๆเลย
ดู FC เขาลืมเราแล้วเหรอ
ก็มีพริกเหมือน
เขาลืมเราแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ได้ลืมค่ะ
โอ้ยดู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 
อะไรอร่อยไหมลูกชุบอ่ะนั่งหันหน้าดีๆนั่งหันหน้าดีๆโอ้ย
อุ้ยป้าแอนอยากกินด้วยอ่ะ
เนี่ยโอ
เสีย้ใจมากเลย
มีขนมด้วย
เขาเมินเราแล้ว อุ้ยใครมา
เอ้ยรถตลาด
ใครมา อุ้ยมาขายกับข้าวแล้วอุ้ยนี่ไงโอ้
ค่ะ
ยเจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิมเป็นไงอร่อยไหมลูก
อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม เอ้ย
วันนี้ก็อยากกิน
อร่อยไหมลูก โอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วกับข้าวกับข้าว นี่ไงกับข้าว เสือกับข้าว
เนี่ย กินเป็นไหม โดนแล้ว
อยากกินขนมดอกโชกดอกโชกอ่ะ ลุงต้อยลืมชื่อลุงต้อยแล้วโอ้เจอกันเจอกัน
<laughs>
เป็นไงลุงต้อยสบายดีไหม
เหมือนเดิมสุขภาพแข็งแรง
โอ้ไม่ได้เจอลุงต้อยกี่ปีเสือ
2 ปีแล้วย้ายไปอยู่โน่นน่ะ
ปลาดงมาช่วยกินหน่อย
จ้าจ้า
ดีใจจังเลยเจอทีมงาน
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะเสือ
ขนมดอกบัวมีไหมแม่
ยังขายอยู่เหมือนเดิมทุกวันบ่
ดอกบัว แต่ว่า
โอ้นี่นะฮะ
เดี๋ยวขอแม่พีรบกวนแม่พีก่อน เอาตังค์อยู่ข้างในเพราะว่าเราไม่อยากเข้าไปนิกกี้มันจะ
โอเค ไป
เสือพาไป
เอาตังมาหน่อยลูก
โอ้จำแม่นหมดเลย
โอ้นิกกี้ขออีกแล้ว นิกกี้เขาอยากกินขนม โอเค เอาลูก กินได้ อร่อยเชียวเอ้าทำไมมันคำใหญ่เหรอ ขอกินขนมด้วย เอ้ย อ่ะหมดเร็วมากเลยอ้วน หมดเร็วมากเลย ไปเอาอีกไว้เนี่ยเอามาให้นิกกิน เดี๋ยวลงใต้ ลงใต้เดี๋ยวเอาไข่หุงหน่อย ขนมอีกเพราะว่านิกเขาชอบมาก
จะไปทอดผ้าป่าบ้านมะนาวเมื่อก่อนผม
อร่อยไหมลูกเดี๋ยวไปเอาไปให้นิกกี้ก่อน ไม่เอาไม่กินอันนี้ให้นิก นี่ของหนูอันนี้ไงโอเคกินได้ค่ะ โอเคอันนี้ให้นิกกินก่อนนิกอ่ะ โอ้ อร่อยเชียร์ เอ้ยอร่อยเลย
เข้าไปซื้อน้ำก่อนไหม
นี่นะเซอร์ไพรส์เลยนี่ค่ะเรามาเจอเด็กน้อ่ยคนนี้นะดูทุกคนเนี่ยเราจะมาเจอเด็กน้อยคนนี้เขาลืมเราแล้วเสือ
เอาให้ไปซื้อ นี โอ้ นิกอยากกินขนมด้วย
เขาลืมเราแล้ว
โอ้เขาเจอเบ๊ะไง
เขาเจอเบ๊ะเจอน้องพลอยเขาลืมเราแล้ว เนี่ยเมื่อกี้ขอเขา
เลย
ไปมองหน้าเลยดู
ใครให้ค่าขนมเนาะวันที่จะกลับมาใครให้ค่าขนมเนาะ
ใครให้ค่าขนมเนาะวันที่จะกลับมานี่
อ่ะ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  โอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ
จะแบ่งเรากินสักคำไหมเนาะอย่าโอ้เสือหิวขนมจัง
อันนี้ขอขนมอีกแล้วอ่ะ ฮะเดี๋ยว
โอ้ย
เลยอ่ะ
เบ๊แบ่งขนมให้นิกกี้ก่อนนี่
เขาจะแบ่งเราไหมเนาะเขาจะลืมเราหรือเปล่า
เสือหิวหิว
นิกกี้ขอขนมอีกแล้ว
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย
น้องพลอยเก่งเนาะขี่รถ
เดี๋ยวไม่ไปลูกไม่ไปเดี๋ยวพี่พลอยมาพี่พลอยไปซื้อน้ำ
อ่ะเสื อมีมากระจับเนาะ โมโม
เอ้ยยังเขารู้เนี่ย
นี่เขาชอบมากเลย
ดู ชอบมากเลยลูก
นี่
กินไหมกินไหม
กิน
อุ้ย
หมดไป 3 ก้อนแล้วเนี่ย
โอ้กินทีละก้อนเลยเหรอ
ทีละก้อนเลยนะ
โอ้มีน้อยก็ให้ด้วยเหรอ
เอา
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
มาเบะให้เบะให้ลูกเบะให้นะอ่ะเบะจำให้นะ โอเคมินรออยู่ตรงนี้ อุ้ยไม่ได้เบะให้เบะให้ นี่
รถนี้
โอ้
โอ้
เอ้าหลุดปากแล้ว หลุดปากแล้วแล้วเขาก็เก็บโอเค ขยับออกมาตรงนี้ลูก เออ
โอ้วันนี้ตื่นเช้าแต่งตัวอย่างสวยเลย
เอาไป
ใช่
เนาะ
แล้วเราไปให้เราไปให้อีกแล้ว
ฮะ ฮะฮะ
ไปให้แล้วเราไปให้อีก
เอาอย่าทิ้งให้แบบนั้นนะลูก
เก่งมากเลยเก่งมาก
ขนมมันอิ่มแล้วมั้ง
มันต้องใส่มือให้ไงลูก
แอดมินเก่งมากเลย
นะสงสัยอิ่มแล้วกินไปหลายก้อนแล้วพอแล้วลูกมินอิ่ม
มันกินไป หลาย
พอแล้ว
แล้ว
ก้อนแล้วพอแล้วพอแล้ว
ให้คนกินบ้างให้คนกินบ้าง
<laughs>
ให้
เออคนกินเลย
อ้าวโอ้นิกกี้กินอีกแล้ว
โอ้นิกกี้
โอ้นุ่นเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนเขาอิ่มแล้ว
พอแล้ว เขาอิ่มแล้วลูก
พอแล้วลูกพอแล้วพี่นิกอิ่มแล้วนุ่นเอาไปซ่อนแล้วนุ่น
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> เออซ่อนเลย
เอาไปซ่อน
ซ่อนเลยซ่อนเลย
นิกกี้ฉลาดพออิ่มปุ๊บจะเอาอาหารไปซ่อน
<laughs> เออ โอ
เมื่อกี้เอาไปซ่อนแล้วนุ่นใต้โคนต้นทุเรียนมั้งน่ะ
้ อ่ะไปนั่งกินแล้ว มานั่งแล้วเหรอเออนั่งกิน
มานั่งกินแล้วมานั่งกินแล้วเสือตะมุยนี่
เรากินทีนี้แบ่งนิกกี้แล้ว
วิเมียนบูน
เราแบ่งแล้วเราก็กินทีนี้
ไปวัดกี่โมงคะเดี๋ยวเราลงช่างค่ะยังไม่รู้เวลา
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยจังเลยขนมอะไรเนี่ย ขนมดอกบัวใช่ไหม ของคุณต้อยนะฮะ
ฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน ให้ป้าแอนกินด้วยไหม
ไม่ให้
ไอออกกำลัง
ไม่แบ่งป้าแอนเหรอลูก
ไอออกกำลังอะมินเตอร์ คืออยากเบะให้พลิกพยืงสับ
อืมเจอเบ๊ะแล้วลืมเสือเลย
นั่นไงพี่พลอยมาแล้ว โอ้โหพี่พลอยโตเป็นสาวแล้วนี่ มาแล้วไปเอาน้ำ โตเป็นสาวแล้วพี่น้อง ลูกสาวเบ๊ะ
อืม
แอดมินเพิ่งนอนเมื่อคืนบอก
ค่ะ มาเมื่อคืนไปเอาบุญเราก็มาด้วยกัน
อ๋อ
เขาคิดถึงก็เลยพาเขามาให้เขาหาคิดถึงหน่อย
จ้ะเออใช่ใช่ใช่
อืม
เบ๊อ้วนเขาบอกว่าตอนกลาง
เห็นสองสาวไหมเห็นสองสาวไหม
ไม่เห็นเลยเนาะพลอย
เห็นเมื่อวานหนูเห็นพี่ไอเดียกับพี่ซันขับรถ
เห็นใช่ไหม ไม่ที่งานไงที่บุญอ่ะ
อืม
เห็นแต่ว่าเห็นพี่เดียขับรถออกมาอยู่
อืม
แต่ก็น่าจะอยู่แถวนั้นแหละเพราะว่ามันคนเยอะ
คนเยอะใช่ไหม
โอ
ก็เลย้ไม่รู้มองไม่เห็นไม่รู้ใครเป็นใคร
เพราะว่าบ้านมะนาวเป็นหมู่บ้านใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
ใหญ่ใช่ไหม
หมู่บ้านมะนาวจะเป็นหมู่บ้านใหญ่นะคุณผู้ชมนะคนเยอะนะฮะเห็นในไลฟ์สดเขาถ่ายทอดเมื่อคืนเนาะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเมื่อคืนนี้รำวงย้อนยุคเต็มแน่นเต็มแน่นเลย
อืม
ว้า
ทุกรอบเลย
ลำวงที่เขาไลฟ์สดกันเมื่อคืนโอ้โหคนแน่นมากเลยนะ
กินน้ำไหม
ใครคิดถึงมินน้อยก็นี่นะฮะ
จอดอยู่ตรงนี้ทุกคน
มินน้อยจอมซน
<laughs>
อยู่กับเบ๊ะแล้วลืมเราเลย
โอ้เปิดน้ำกินเองได้ด้วย
ใช่
โอ้เก่งเนาะ
กินได้ด้วย
ไม่ธรรมดามินน้อยเนี่ย
คนเอาลงก่อนก็ได้ โอเคมันอันนั้น
จ้าสวัสดีค่ะพี่อู๊ดสวัสดีน้องสาวคนสวยสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมันจะติดแบนเพิ่น เย็นมือ
CTL สวัสดีค่ะ
แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ